ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในคาบการบ้านของเราสมาชิกของเรานะคะ ก็จะมีน้องซันนะคะ มีน้องอะตอม มีน้องลูกพันธุ์ มีน้องไซย่า แล้วก็มีน้องภูนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราได้เวลาเรียนกันแล้วนะคะสำหรับคาบการบ้านของเรานะคะ การบ้านของเราในวันนี้จะเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับคาบการบ้านของเราในวันนี้ สักครู่นะคะ คาบการบ้านของเราในวันนี้นะคะจะเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆนะคะ
แล้ว
หยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย สวัสดีค่ะนาปี สวัสดีครับสมาร์ท หยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย Writing นะคะ เล่มสีชมพูเจอกันหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่หกนะคะ หน้าที่หกจะมีเลขหกอาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนตรงกลางตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนทำไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ
เรียกหน้านี้เปิดได้
เดี๋ยว เด็กๆสามารถเรียนไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆได้เลย
ไหม
แล้วถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่ทำเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ
หน้านี้
เพราะว่า จริงๆหน้านี้นะคะ เราทำกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เรียนออนไลน์ครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่ามีเด็กๆบางคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็ เก็บงานนะคะยังยังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะก็เลยจะย้อนกลับมาทำกันก่อนนะคะ
เพื่อนแล้ว
สำหรับหน้านี้นะคะ เขาก็จะมี
เอาเล่น
คอเรืองวานะคะ ลากเส้นตามเส้นประนะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษร เอ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ
เส้น
ดู ดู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 
ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย
อี
ปลา
อ่า B เก่งมากเลยสำหรับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว B นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่ แล้วก็อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้ก็จะเป็นตัว B พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ในภาพสิคะเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าในภาพนี้มีรูปภาพอะไรบ้างคะ อ่ามีรูปภาพปลา มีรูปภาพเด็กผู้หญิง แล้วก็มีรูปภาพลูกบอลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการเขียนนะคะตัว B กันก่อนนะคะสำหรับวิธีการเขียนตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะจะมีทั้งหมดสามขั้นตอนนะคะเด็กสังเกตตรงหมายเลขนะคะจะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะคะแล้วตรงหมายเลขแต่ละหมายเลขเขาก็จะมีลูกศรอ่าสำหรับเรื่องลูกศรนะคะเด็กๆก็เคยเรียนกันมาแล้วแต่ว่าเด็กๆยังสับสนกันอยู่นะคะอ่าเวลาที่เราสังเกตดูลูกศรเราจะสังเกตดูตรงที่ตรงนี้นะคะตรงปลายแหลมๆตรงนี้เลยค่ะที่เขาชี้ลงมาแบบนี้เลยลูกศรชี้ลงมาด้านล่างแสดงว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเขาจะให้เด็กนะคะเริ่มลากจากตรงนี้นะคะจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนจากตรงนี้กันก่อนนะคะตัว B ก็คือจากด้านบนตรงนี้ลากตรงลงมา จากนั้นให้เด็กยกดินสอ แล้วก็ขั้นตอนที่สองจะเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ โค้งไปด้านหลัง หนึ่งโค้งแบบนี้แล้วก็โค้งออกมาอีกโค้งที่สองแบบนี้นะคะแล้วก็โค้งมาปิดเส้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้กลายเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะแล้วก็จะมีตัว B พิมพ์เล็กก็คือตัวนี้เลย ลากตรงลงมา ขั้นตอนที่หนึ่ง ยกดินสอ โค้งจากด้านบนตรงนี้นะคะโค้งไป
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ โค้งมาตรงนี้สยาเสร็จแล้วเดี๋ยวสยารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นตัว B พิมพ์เล็กนะคะจะมีตัว B พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว B พิมพ์เล็กทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะเขาจะมีในกรอบตรงนี้มีทั้งหมดสองกรอบกรอบที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัว B พิมพ์ใหญ่ส่วนกรอบที่สองตรงนี้จะเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัว B พิมพ์เล็กนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยปะอักษรภาษาอังกฤษตัว B พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลังแบบนี้เลย แล้วก็โค้งออกมาอีกหนึ่งโค้งแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อมาคุณก็อาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าต้องใช้เมาส์นะคะในการเขียนอาจจะควบคุมดินสอยากนิดนึงนะคะ โค้งไปด้านหลังแบบนี้เลย ก็โค้งอีกหนึ่งโค้ง ถ้าเกิดว่าเด็กๆเขียนออกนอกเส้นเด็กๆก็สามารถใช้ยางลบลบแล้วก็เขียนใหม่ได้เลยนะคะ ตัว B พิมพ์ใหญ่ครูเฟื่องก็เขียนในกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครูเฟื่องจะเขียนตัว B พิมพ์เล็กนะคะ วิธีการเขียนเริ่มจากด้านบนลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งลงไปด้านล่างแบบนี้เลย ลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งลงไปด้านล่าง ตัวสุดท้ายลากตรงลงมา ยกดินสอแล้วก็โค้งไปด้านหลัง อ่ะแบบนี้เลยนะคะจะเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นั่นเอง อ่ะทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ารูปภาพที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะจากรูปภาพปลานะคะเขาก็จะมีเส้นรอยปะเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาต่อเติมนะคะรูปภาพปลาแล้วก็รูปภาพผมของผู้หญิงคนนี้นะคะให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะปลาเขาก็จะโค้งจากตรงนี้เลยอันนี้จะเป็น น้ำนะคะเป็นคลื่นของน้ำ จากด้านบนนะคะโค้งลงมาด้านล่าง โค้งลงมาแบบนี้เลย อันนี้เป็นน้ำ โค้งลงมา เด็กค่อยๆลากนะคะพยายามอย่าให้เขาออกนอกเส้นนะ แบบนี้เลย แล้วก็สะเก็ดปลาที่อยู่ในตัวของเขานะคะ เป็นโค้งๆแบบนี้เลย ค่อยๆลากตามเส้นรอยปะนะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าเขาจะมีเส้นเป็นโค้งๆนะคะเด็กๆต้องโค้งตามเส้นด้วยนะคะมีเด็กๆบางคนนะคะลากตรงลงมาเลยไม่ได้นะคะเราต้องโค้งตามเส้นให้เป็นสะเก็ดปลาด้วย เป็นเกล็ดปลานะคะปลาเขาก็จะมีเกล็ดอยู่ที่ตัวของเขาแบบนี้เลย จากนั้นผู้หญิงคนนี้เขามีผมที่อยากโศกนะคะเป็นผมหยิกๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมาต่อเติมเส้นผมของเขานะคะให้สมบูรณ์นั่นเอง ทีนี้ก็ค่อยๆลากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเขาจะมีคำนะคะ ที่อยู่ด้านล่างคำนี้เลย จะมีอักษรภาษาอังกฤษตัว B ตัว A ตัว L แล้วก็ตัว L นะคะ แต่ว่าตัว B นะคะเขายังไม่สมบูรณ์ เราก็จะมาต่อเติมตัว B เหมือนเดิมเลยค่ะ ลากตรงลงมา ยกดินสอ โค้งไปด้านหลังหนึ่งโค้ง แล้วก็โค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้ กลายเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตัว B พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็จะมีตัว A แล้วก็ตัว L ตัว L พิมพ์เล็กเหมือนกันนะคะ คำคำนี้นะคะอ่านว่า ball นะคะ B A L L ball แปลว่าลูกบอลนั่นเองอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็กเขียนตามรอยปะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ ระบายสีรูปภาพปลาแล้วก็น้ำแล้วก็ระบายสีผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกบอลด้วยนะคะ ซึ่งอ่าเวลาระบายสีนะคะ รูปภาพคนก็ต้องบอกเด็กๆแล้วนะคะ ว่าไม่ให้ระบายหน้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กระบายหน้าเขาจะกลายเป็นอะไรคะ อ่าหน้าเขาจะเลอะเทอะนะคะ หรืออาจจะกลายเป็นผีได้เลย เพราะว่าเด็กชอบใช้สีดำระบายทั้งหน้าเขาไปเลยนะคะ ซึ่งหน้าของเรานะคะ เรามีหน้าสีอะไรอ่าเราจะมีหน้าสีขาวหรือว่าสีเนื้อสี
คน นี้
โอเค
ครีมก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เอาเป็นสีแดงสีเขียวหรือว่าสีดำสีม่วงนะคะ
เอา ว่า
แบบนั้นไม่
สบายเอา
อันไหน
ใครไม่มีสีขาวก็ไม่ต้องระบายหน้าของเขาก็ได้
เอาวันนี้
แล้วก็ผมผมของเรามีสีอะไรเอ่ย
เข้า
อ่าเราจะมีผมสีดำหรือว่าเด็กจะระบายผมสีน้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วส่วนเสื้อผ้าของเขาอยากได้สีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ อ่ะเสร็จหรือยังเอ่ยผมก็จะไม่ระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะเทอะนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ระบายเองนะคะ
อย่างใหญ่ เชีย
ค่อยๆลากนะ เดี๋ยวต้องรอไหนใครเสร็จบ้างแล้ว
พร้อมสวยสวย
สวยๆเลย ถ้าใครทำออกนอกเส้นก็สามารถใช้ยางลบลบแล้วก็เขียนใหม่ได้เลยนะคะ อ่า น้องภูเสร็จแล้วยกมือเมื่อกี้ลูกพันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเสร็จแล้วระบายสีได้เลย อ่าน้องซันก็เสร็จแล้ว ระบายสีได้เลยนะคะ
ยังไม่แส
<laughs> เซย่ายังไม่เสร็จเหรอคะ เซย่าค่อยๆเขียนนะคะ
เพื่อน โอ้ยว่าไหน เพื่อน
ถ้าเกิดว่าคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถระบายสีได้เลยแล้วเดี๋ยวคงจะไปหน้าต่อไปรอเลยนะ อ่าต่อมาให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่เจ็ดนั่นเองหน้าที่เจ็ดนะคะจะมีเลขเจ็ดอาราบิกนะคะอยู่ด้านบนตรงกลางตรงนี้เลย
อัน เฮ้ย
สำหรับเลขเจ็ดนะคะ ถ้าเจอเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนะคะลากเส้นตามเส้นประนะคะก็ในภาพนะคะจะมีรูปภาพเอ๊ะตัวนี้คือตัวอะไรใครรู้คะ แมลงอะไรนะ อ่าสำหรับตัวนี้นะคะก็คือแมลงเต่าทองนั่นเองแล้วก็จะมีรูปภาพใบไม้ มีรูปภาพผลไม้ผลไม้ชนิดนี้คือผลไม้อะไรคะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับส้มเลยนะคะเป็นผลกลมๆแบบนี้เลยเป็นส้ม อันนี้ก็คือ รูปภาพมะม่วงส่วนอันนี้ก็คือรูปภาพ ดอกไม้ แล้วก็จะมีอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรคะตัวนี้ อ่าสำหรับอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะก็คือตัว C นะคะตัวนี้จะเป็นตัว C พิมพ์ใหญ่ส่วนตัวนี้นะคะก็คือตัว C เล็กนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลากเส้นตามรอย
อ่า อ่า อ่า
โอเค
จะมาลากเส้นตามรอยปะตัว อ่าแมลงเต่าทองกันก่อนนะคะเด็กสังเกตดูนะคะตรงลูกศรตรงนี้นะคะเขาจะชี้เริ่มจากตรงนี้เราก็จะมาเริ่มลากจากตรงนี้ลูกศรเขาชี้ลงมาด้านนี้นะคะให้เด็กลาก โค้งลงมาด้านล่างตรงนี้เลย นี่เลย อ่าแล้วก็ตัวนี้เลยตรงคอเขา ต้องลากออกนอกเส้นต้องอยากใช้ยางลบลบก็หยิบยางลบมาลบแบบนี้เลยแล้วก็ เขียนใหม่ได้เลยนะคะ เด็กค่อยๆลากนะอย่าให้เขาออกนอกเส้นนะคะ นี่เลยแมลงเต่าทองของเขาสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมา ใบไม้นะคะเราก็จะมาเริ่มจากตรงนี้เลยจากลูกศรที่อยู่ด้านบนนะคะ ลากโค้งตามเส้นรอยปักลงมาได้เลย แล้วก็โค้งออกไป โค้งขึ้นไปด้านบน ตรงนี้เลย เป็นรูปภาพใบไม้แล้วก็ผลไม้ ส้มก็จะเริ่มจากตรงนี้ โค้งตามแนวลูกศรได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมารูปภาพดอกไม้ก็จะวาดตรงเกสรดอกไม้ของเขาตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็กลีบของเขา ค่อยๆลากนะคะ ทีละหนึ่งกลีบนะคะ กลีบดอกไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเติมใบให้เขานะคะ ใบของดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะครูจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพแมลงเต่าทอง ใบไม้ ผลไม้ส้ม ผลไม้มะม่วง แล้วก็ดอกไม้นะคะ ตามจินตนาการของตัวเองเลย อ่าและเดี๋ยวคงจะระบายรูปภาพแมลงเต่าทองให้เด็กๆดู ก็จะใช้เป็นสี แดง แมลงเต่าทองสีแดง เข้ม เดี๋ยวค่อยๆระบายนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราระบายออกนอกเส้นแล้วสีเขาไม่สามารถใช้ยางลบลบได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ยางลบลบสีมันก็จะเปื้อนนะคะ สกปรกเลอะเทอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาระบายต้องค่อยๆระบาย อย่าให้เขาออกนอกเส้น อ้าวก็ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแมลงเต่าทองนะคะ แล้วเขาก็จะมีขาของเขาด้วย ก็จะเอาขาของเขาเป็นสีดำ ปลายขาของเขา เขาจะมีทั้งหมดหกขานะคะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กระบายตรงหัวเขาก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ระบายก็ได้ เดี๋ยวต้องระบายให้ดูก็ได้ ตรงหัวของเขาก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลแล้วกัน เอาเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวก็จะระบายให้เด็กๆดูอีกหนึ่งภาพก็คือรูปภาพใบไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพใบไม้กันเลย ใบไม้สีเขียว นี่เลยใบไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วระบายตรงก้านให้ก่อนค่ะ ก้านใบไม้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ระบายรูปภาพแมลงเต่าทองใบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นรูปภาพส้มแล้วก็ผลไม้มะม่วงแล้วก็ดอกไม้เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ระบายด้วยตนเองนะคะ อ่าสายาจับดินสอดีๆครับจับสียังไงก็เคยสอนแล้วนะอ่าโอเคถูกต้องครับ จับดินสอจับสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ ระบายสวยๆเลยไม่ต้องรีบนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ระบายส้มให้ดูอีกก็ได้ อ่าระบายส้มไปพร้อมกันก็จะใช้ส้มสีส้มนะคะ อ่าระบายไปพร้อมกันอีกหนึ่งภาพ นี่เลย อันนี้ส้มไม่มากนะคะเป็นส้มออกเหลืองเหลือง ส้มอมเหลือง สายาใช้มือเดียวนะคะระบายข้างเดียวโอเค สีส้มผลไม้ส้ม สำหรับส้มนะคะระบายง่ายมากๆเลย ผลไม้ส้มค่อยๆระบายนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆมีสีเทียนหรือว่าสีไม้ก็สามารถระบายได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสีเทียนแล้วก็สีไม้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ระบายส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีรูปภาพมะม่วงนะคะ มะม่วงเด็กสามารถใช้เป็นสีอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นมะม่วงดิบเขาจะมีผลสีอะไรคะ อ่ามะม่วงดิบเขาจะมีผลสีเขียว แต่ถ้าเป็นมะม่วงสุกเขาจะมีผลเป็นสีอะไร อ่าเขาจะมีผลเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ ให้เด็กสามารถระบายได้เลย จะเอาเป็นสีเขียวหรือว่าสีเหลืองก็ได้นะคะ ส่วนดอกไม้อยากได้ดอกไม้สีอะไรก็สามารถระบายได้เลย อ่าทีนี้เดี๋ยวเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ได้หมดเวลาแล้ว ทีนี้ อ่าให้เด็กทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไร คนที่ยังไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคาบการบ้านของเรานะคะ ก็ได้หมดเวลาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ